สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู โรคเพลี้ยจักจั่นฝอย ลักษณะของมันนะครับ นี่คืออย่างที่เห็นเห็นเนี่ยครับ ใบมันจะม้วนด้านข้างเข้า เสร็จแล้วก็เป็นรอยไหม้ใบตายอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าใบมันจะไม่งาม จากสภาพใช่ไหมฮะ นี่คือเป็นครั้งก่อนครั้งที่แล้ว และนี่ก็เหมือนกัน ที่มันยังหลงเหลือตกค้างอยู่ที่มันยังไม่กลางเต็มที่นะครับ แต่ก่อนค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเป็นบ่อยพอสมควร แต่ก็ไม่ถึงขนาดทำให้ทุเรียนตาย แต่ว่าใบมันรักษาไม่ได้ คือคือพวกเนี้ย มันจะเป็นยอด หยิกโค้งอย่างเงี้ย มันก็มีวิธีรักษาเหมือนกัน ที่จะไม่ให้มันเป็นโรคเพลี้ยจักจั่นฝอยพวกเนี้ย สภาพของเก่า คือ ช่วงที่ทุเรียนเราออกดอกนะครับ ไม่ใช่ออกดอกครับ ทุเรียนแตกยอดอ่อน ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ จังหวะไหนที่เราควรฉีดมากที่สุด จริงๆตอนนี้ก็ฉีดได้ แต่ว่าจะไม่เห็นผลชัดเจน ดูสภาพต้นนี้ก่อนครับนี่ เห็นไหมครับนี่ มันจะกินเฉพาะใบอ่อนอย่างเดียว พอใบอ่อนขึ้นมาแล้วมันก็จะกินเจอกับเพลี้ยจักจั่นฝอย มันจะตัวเล็ก ต้องใช้แว่นขยาย ต้องหาแว่นขยายส่อง มันถึงจะเจอ เจอตัวมันนะครับ เพราะมันเล็กจัด คือพูดง่ายๆก็ หายาฆ่าเพลี้ยจักจั่นฝอยเรานี่แหละตามที่เขาขายร้านทั่วไป ฉีด แต่สมควรฉีดตอนไหน มาดูจังหวะที่น่าฉีดนะครับ นี่ จังหวะที่น่าฉีดมากที่สุดก็คือเนี่ย เริ่มใบอ่อนๆขนาดเนี้ย เริ่มแตกใบเพสลาดอ่อนๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สภาพแบบนี้นะครับนี่ สภาพแบบนี้เนี่ย ไล่ฉีดได้เลยครับเนี่ย ยาแก้เพลี้ยจักจั่นเนี่ยฉีดได้เลย เพราะว่าต้นไหนที่เคยเป็นนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงประจำ มันไม่หาย เพราะโรคนี้มันจะอยู่กับต้นทุเรียนที่มันเคยเป็น คือเป็นเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าไม่ ถ้าไม่หายาฉีดรักษาเนี่ยมันจะเป็นประจำ ดูสภาพทุเรียนนะครับ กำลังแตกยอดอ่อนงามๆเลยครับ เนี่ยช่วงอย่างเงี้ย ห้าวันฉีด ห้าวันฉีด ก็ ฉีดไปจนกว่า ใบทุเรียนเนี่ย มันจะกลางสภาพแบบนี้นะครับนี่ นี่ถ้าถ้าออกมาสภาพแบบนี้แล้วนี่เลิกฉีดครับนี่เพราะว่าหมดแล้วไม่มีแล้ว แบบนี้นี่ก็ใกล้เคียงครับนี่ แบบนี้ใกล้เคียงเริ่มจะกลางแล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่ ฉีดได้เลยนี่เพราะว่ามันจะกินแต่ใบอ่อนๆพอสุดท้าย หนักๆเข้ามาใบมันก็จะม้วนอย่างเงี้ย วิธีแก้มันคือ ห้าวัน ฉีดครั้งหนึ่งตอนที่มันเป็นใบเพสลาดแบบนี้นะครับเริ่มใหญ่ๆเนี่ย ห้าวันฉีดห้าวันฉีด จนกว่ามันจะกลาง กลางจนใบเข้มแบบนี้แหละ มันถึงจะกันได้กับโรคเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่า วิธีรักษามันน่ะมีทางนี้ทางเดียว จนกว่าใบมันจะกลางเสร็จ ถ้ามันกลางเสร็จแล้วเลิกฉีดเลย ก็ใช้วิธีนี้สัก น่าจะสักสามรอบใบนะครับผมตามตามที่คิดนะครับก็คือพอพอมันเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็ฉีดรักษาไปครั้งหนึ่งพอมันกลางแก่เสร็จแล้วเนี่ยกลาง แก่เรียบร้อยไม่เป็นแล้วแหละโรคเพลี้ยจักจั่นเนี่ย แล้วเราก็เลิกฉีดรอบหน้าถ้ามันเป็นแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็ฉีดเหมือนเดิม ให้มันครบสักสามรอบ สามรอบใบ วิธีนี้ผมว่า มันก็น่าจะรักษาโรคเนี่ยให้มันหายขาดถาวรได้นะครับเนี่ย เพราะถ้าเราไม่ทำวิธีนี้เดี๋ยวมันก็เป็นอีก โดยเฉพาะต้นไหนที่เคยเป็นโรคนี้นะครับเนี่ย ไอ้เพี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยที่มันเคยเป็นแล้วเนี่ยมันจะกินต้นนั้นอยู่เป็นประจำต้นไหนเคยเป็นก็เป็นประจำ ไม่ค่อยหายหรอก คือ วิธีนี้ได้ความรู้มาจาก คนที่เขาปลูกทุเรียนอีกเจ้าหนึ่งแกบอกผมมางี้ ว่าฉีดจนกว่าใบมันจะกลาง คือถ้ามันกลางเสร็จแล้วเลิกฉีด เอาสักสามรอบ ถ้าฉีดถึงสามรอบแล้วเนี่ยค่อยมาว่ากัน คือสามรอบเนี่ยหมายถึงว่ายอดแบบนี้นะครับแตก แล้วก็กลางเสร็จ รอบที่หนึ่ง แล้วก็รอบที่สองก็ให้มันแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้มันกลางแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างใช้เวลา นานพอสมควรเพราะว่ารอบหนึ่งมันก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันก็อยู่ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนในการแตกยอดกลางแบบนี้นะครับ รอบสองก็อีก ร่วมสองเดือนสองเดือนก็น่าจะหกเดือนครึ่งปีไปแล้วครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควร แตกยอดดีเหมือนกันครับ ช่วงจังหวะนี้ แต่ละต้นนี่งามเปี้ยเลย ดูสภาพเขานะครับ ทุเรียนเขา เรียกว่างามดี แตกทุกข้อ สวยครับแบบเนี้ย ยิ่งยอดอ่อนข้างบนเนี่ยโห ถือว่างามเลย นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง เรียกว่า เกี่ยวกับโรคเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ย ไม่เห็นลงนะครับ พวกเนี้ย เป็นต้นที่ ไม่มีโรคนี้ คือถ้ามันไม่มีก็ ไอ้ทุเรียนพวกเนี้ย มันก็จะไม่เจอหรอกเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ย จากสภาพมันนะครับนี่ เรียกว่าใบงามปกติเลย ทั่วๆไป แต่กำลังแตกเลยครับนี่ ต้นนี้ที่ไม่เคยมีลงก็ไม่ต้องฉีดแล้วครับ ไอ้ต้นไหนที่ลงประจำก็ฉีดประจำ มันก็จะเป็นประจำพูดได้ง่าย ดูสภาพทุเรียนเขาครับ แตกทุกข้องามเปี้ยเลย ยอมรับ ช่วงนี้หน้าฝนปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้รอบของทุเรียนพอดี มันก็งามปกติ แต่ว่า ตามกิ่งลำต้นเขานะครับ นี่ก็เขียว คือความเขียวที่เกิดจากปุ๋ยที่ใส่ข้างล่าง ดูสภาพนะครับนี่ ต้นนี้เขียวอื้อเลย เรียกว่าสมบูรณ์นะพูดง่ายๆคือ พื้นดินเขาอาจจะมีปุ๋ยเยอะ ของเก่าที่ใส่ไว้นะครับ ค่อนข้าง ดูจากลำต้นนี่เขียวงาม แทนที่มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ สีน้ำตาลใสๆอย่างเงี้ยขนาดกิ่งใหญ่ๆนะครับนี่ อันนี้จากนี่ไปเนี่ย ต้นนี้เขียวเลย ถือว่าปุ๋ยเยอะจัด ดูสภาพทุเรียนเขาครับ แต่ละข้อแต่ละกิ่งนี่โอ้เหลือเฟือ งามครับงามแบบเนี้ย แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ ฝั่งนี้ค่อนข้างเจอแดดตอนบ่าย ยอดก็ยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ ทั้งที่เป็นต้นเดียวกันนะครับ อันนี้ อันนี้ฝั่งด้านตอนเช้า สภาพนะครับนี่ ตอนเช้าแดดก็ ดูกิ่งตามต้น แต่ฝั่งด้านโน้นแดดบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองไม่ค่อยเห็น เออ แต่ช่วงไหนที่แดดไม่ค่อยแรงนะครับ โอ้ ยอดรู้สึกว่าจะเดินดี เรียกว่าดอกใบงาม ดูสภาพครับแบบนี้ สวยครับ ชอบแต่แบบเนี้ย ถ้ามันแตกเยอะๆขนาดนี้นะ ถ้า ทุกข้อทุกข้ออย่างเงี้ย โอ้โห เรียกว่าสมบูรณ์ดีมากเลย สุดยอดเลย เหมือนกับ ทุเรียนชุดนี้นะครับนี่ อันนี้คือต้นเก่าแก่ดั้งเดิมว่างั้นเถอะไป เรียกว่า เกี่ยวกับโรคเพี้ยจักจั่นเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมันเป็นเลยต้นเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมานะครับ การจะว่าตอแหลก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะพวกเพี้ยจักจั่นนะมันจะกินขอบใบเสีย ขอบข้างเสียทั้งต้น บางทีมันได้เป็นมันเป็นเยอะเป็นทั้งต้นเลย แต่นี่ชุดนี้กำลังแตกเหมือนกัน ดูสภาพนะครับนี่ กำลังเริ่มทยอยขึ้นแล้วแหละ โอ้ยติดดินเลยครับ กิ่งนี้นะครับ มันอ่อนโน้มจนติดดินเลย จากสภาพนะครับที่มัน นี่มันต้นใหญ่ อันนี้ใหญ่เยอะแล้วแหละ ไม่ใช่ต้นเล็กๆ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็น ส่วนมาก ไอ้เพี้ยจักจั่นน่ะมันจะลง ที่เขามีสวนเยอะๆ แล้วพอมันได้เป็นเนี่ยโอ้ค่อนข้างเยอะพอสมควร หรือมันห่างชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไม่รู้นะครับ ดูอีกเจ้าหนึ่ง ก็ยังหอก ดึงเชือกเหมือนเดิมครับ เพราะรถมันวิ่งผ่าน เรียกว่าหลังคาหม้อจะชนเลยแหละ น่า โอ้ยเดือน สิ้นเดือนนี้ก็คงจะไม่สุกหรอกครับคงจะใหญ่ไปอีก ยิ่งไอ้ลูกนู้นนะครับ ลูกนั้นโอ้โห ยอมรับไอ้นั่นใหญ่มากครับนั่น เดิมที เดิมทีลูก ไอ้ไอ้ลูกนี้นะครับตรงหลอนมันนะครับเล็กๆนั่นน่ะมันจะเป็นหนามจีบ หนามมันจะชนกันอยู่ไปอยู่มามันกลายเป็นเนื้อโผล่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน เดิมทีผมก็ว่ามันจะเป็นหนามจีบก็หากันแล้วแหละ ปัจจุบันนี้ลูกนี้น่าจะ ปาไปห้าโลแล้วมั้งครับนะลูกนั้น ตรงขั้วจุกมันยังใหญ่เลยไหม โดยเฉพาะไอ้ขั้วมันที่แบบ นั้นใหญ่มากเลยแหละ งามครับลูกนั้น เหลี่ยมไม่ค่อยได้แต่ว่านานๆเข้าภูมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เลิกชักเริ่มงาม ส่วนไอ้นี่ก็เหมือนกัน จากสภาพนะครับนี่ อันนี้ไก่ๆ อันนี้ก็ภูหนึ่งสองภู สาม สี่ไปห้า ฝั่งนี้อาจจะภูไม่สวยหน่อยไปใหญ่อยู่ตรงกลางทีเดียว แต่ฝั่งด้านนี้นี่ เป็นแถวเลยครับยาว ยิ่งฝั่งด้านนี้อู้น่ากินมากครับดิ เรียกว่าภูนี่อันเบ้อเร่อเลย ขนาดนี้เลยนะครับนี่ยาวตลอดเลย แต่ขั้วมันเล็ก ไอ้ขั้วจุกมันเนี่ยมันเล็กกว่าไอ้ข้างบนไอ้ข้างบนอู้ใหญ่กว่านี้เยอะ เรียกว่า ไอ้นั่น ไอ้ขั้วตัวนี้รวมกันน่าจะสัก ขั้วกับอีกครึ่งหนึ่งอะรวมกัน เฉพาะไอ้นี้นะครับแต่ไอ้นั่นน่ะใหญ่กว่า น่ากิน จากสภาพนะครับทุเรียน เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยกำลังแตกใบอ่อนอีกรอบนะครับนี่ งาม ปีนี้ก็สะสมอาหารได้เต็มที่อ่ะผมว่านะเพราะว่าใบนี่ลักษณะ การสะสมอาหารเนี่ยโห ไม่ต้องห่วงเลยครับเนี่ย เรียกใบนี่ใหญ่เข้มปีขนาดนี้แล้วเนี่ย อันนี้กำลังจะแตกยอดใหม่ มาอีกรอบ เรียกว่างามเลยแหละครับสภาพมันนะครับ ดูยอดมันนะครับ จากขอบ จากขอบของขั้ว เลยข้อมือมาแล้ว สุดยอดครับใบนี่เงาเพี้ยเลย เนี่ยจะชอบนี่ถ้าปลูกทุเรียนให้ได้ใบอย่างนี้นะครับโอ้ยนี่ ถือว่าสุดยอดเลย